เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางรินภัทรแวววงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนโพธิสารพิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ครูผู้สอนรายวิชาเครื่องดื่มและการผสมเครื่องดื่ม สาขาธุรกิจอาหาร แผนการเรียนเตรียมบริหารธุรกิจบัญชีและการบริการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 4 คน โรงเรียนโพธิสารพิทยากรเป็นโรงเรียนสหศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 2,869 คน ครูและบุคลากรจำนวน 222 คน มีการจัดการหลักสูตรสถานศึกษาในรูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อเตรียมสู่อาชีพ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะสมรรถนะที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพในอนาคต ในระดับชั้นม.ปลาย มุ่งเน้นและการเพิ่มพูนทักษะเฉพาะด้าน เป็นการตอบสนองความสามารถ ความถนัดของผู้เรียน ทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ให้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้จริง และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพในอนาคต แผนการเรียนเตรียมบริหารธุรกิจบัญชีและบริการ แบ่งออกเป็น 4 สาขาได้แก่ สาขาบริหารธุรกิจ สาขาบัญชี สาขาท่องเที่ยวและการโรงแรม สาขาธุรกิจอาหาร ผู้เรียนสามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง เรียนที่ชอบอาชีพที่ใช่ได้ความสุข สาขาธุรกิจอาหาร มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะที่หลากหลาย เตรียมตัวเข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการด้านอาหารและเครื่องดื่มอย่างมืออาชีพ ก้าวเข้าสู่นักธุรกิจในอนาคต แม้จะมีนักเรียนจำนวนที่เลือกเรียนในสาขาไม่มากนัก จึงเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญและส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ โดยมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทั้งสิ้น 12 คน นักเรียนชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทั้งสิ้น 4 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทั้งสิ้น 11 คน ทั้งนี้จากสภาพปัญหาที่เกิดจากการศึกษา การจัดการเรียนการสอน คือการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการบรรยายมากกว่าการลงมือทำ จึงทำให้ผู้เรียนนั้นไม่เห็นถึงความสำคัญในการเรียน และไม่เห็นถึงความสำคัญในการเชื่อมโยงกับชีวิตจริง จึงส่งผลให้ผู้เรียนนั้นไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรม และขาดความกระตือรือร้น ไม่กล้าแสดงออก ขาดทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไม่ดีนัก ซึ่งทักษะนี้เป็นทักษะที่จำเป็นกับการประกอบอาชีพ ด้านของอาหารและเครื่องดื่ม สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้สอนออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ที่จะต้องสร้างประสบการณ์เสมือนจริงให้กับผู้เรียน เพื่อที่จะให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการชงการผสมเครื่องดื่มเสมือนอยู่ในร้านคาเฟ่ของตน ในการใช้นวัตกรรมในรูปแบบห้องเรียนจำลอง Coffee Lab Station ที่ออกแบบให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้เสมือนอยู่ในคาเฟ่จริง ผู้เรียนจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการทำกิจกรรมฐานที่มีความหลากหลายจำนวนทั้งหมด 11 ฐาน โดยเน้นกระบวนการ Active Learning และมีการมีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริง มีการทำงานเป็นทีม มีทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นรูปแบบของการเรียนรู้เน้นให้นักเรียนนั้นมีประสบการณ์ตรงในด้านการเรียนรู้โดยการแสวงหาและการศึกษาค้นคว้า เพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้ของตนเอง ซึ่งครูผู้สอนนั้นคอยอำนวยการสนับสนุนทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะค้นพบความรู้แนวทางในการแก้ปัญหาได้ จนสามารถที่จะนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้อย่างดี ในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนั้นได้นำความรู้หลักการแนวคิด ไปเชื่อมโยงกับทฤษฎี ประเด็นปัญหาที่ผู้เรียนนั้นสนใจศึกษาค้นคว้าและลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ความสามารถความถนัดของตนได้อย่างเป็นอิสระ เป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนนั้น สร้างความรู้ได้ด้วยตัวเอง ด้วยการนำประสบการณ์มาเชื่อมโยงกับความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่เดิมทำให้ความรู้ใหม่ที่สร้างขึ้นเกิดจากความรู้ความเข้าใจแบบคงทนถาวร วิธีการดำเนินการในการแก้ปัญหานั้นครูผู้สอนได้นำนวัตกรรมนี้เข้ามาช่วยบูรณาการผ่านฐานกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีขั้นตอนการเรียนรู้ดังนี้ 1. การสร้างความสนใจสำรวจค้นหาและหาคำตอบ 2. คือการออกแบบการวางแผนการทดลองและการฝึกปฏิบัติจริง 3. การอธิบายและสรุปผลการเรียนรู้ 4. การขยายความรู้และเชื่อมโยงประสบการณ์จริง 5. การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านผลลัพธ์ของผู้เรียนในเชิงคุณภาพ ด้านความรู้ ผู้เรียนมีความเข้าใจ อธิบายขั้นตอนการชงและการผสมเครื่องดื่ม สามารถอธิบายได้อย่างถูกต้อง ด้านทักษะ ผู้เรียนจะมีทักษะการปฏิบัติการชง การผสมเครื่องดื่มได้อย่างถูกต้อง มั่นใจ สามารถสร้างผลงานนวัตกรรม การออกแบบเครื่องดื่มชนิดใหม่ จนสามารถที่จะนำมาขยายผลในการบริการได้จริง ด้านคุณลักษณะ ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความรับผิดชอบ ทำงานเป็นทีมได้ดีขึ้น และกล้าแสดงออก ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี ด้านสมรรถนะผู้เรียน ผู้เรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาชีพ และมุ่งพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่วนด้านเชิงปริมาณ ผู้เรียนในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 สาขาธุรกิจอาหาร เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้นี้อย่างน้อย 90% ของเวลาเรียน นักเรียน 100% สามารถผ่านเกณฑ์การประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติ ในการนำนวัตกรรม Coffee Lab Station มาใช้นั้นเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อผู้เรียนดังนี้คือ 1. ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงในเรื่องของการฝึกทักษะอาชีพบาริสต้า 2. ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์สามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นทีมอย่างเป็นระบบ 3. ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนมากขึ้น และ 4. ผู้เรียนสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ได้จริงในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพได้ในอนาคต ทั้งนี้การจัดการเรียนรู้แบบนี้ นับว่าเป็นการแก้ปัญหาเชิงคุณภาพที่สามารถที่จะยกระดับของผู้เรียนให้พร้อมสู่โลกอาชีพได้จริง กิจกรรมตามภาพเป็นกิจกรรมฐานกิจกรรมที่ผู้สอนได้กำหนดขึ้น ฐานกิจกรรมการชงเครื่องดื่มร้อน ฐานกิจกรรมการทำลาเต้อาร์ต ฐานกิจกรรมการทำเครื่องดื่มเย็น ฐานกิจกรรมการจัดร้านและการให้บริการ ฐานกิจกรรมการชงการผสมเครื่องดื่มอิตาเลียนโซดา ฐานกิจกรรมการชงและผสมเครื่องดื่ม ผู้เรียนจะได้เรียนรู้และฝึกการใช้อุปกรณ์เครื่องมือพื้นฐาน ฐานขยายความรู้พี่สอนน้อง ผู้เรียนจะนำความรู้มาถ่ายทอดให้น้องๆ และผู้สนใจโดยใช้เวลาว่างสลับกันมาทุกสัปดาห์ และฐานการฝึกประสบการณ์ด้านอาชีพ ฐานกิจการการนำเสนองาน และฐานการออกแบบเครื่องดื่มชนิดใหม่ด้วยอินโฟกราฟิก ผู้เรียนมีการออกแบบการวางแผนงานอย่างเป็นระบบ และผลงานนักเรียน ผู้เรียนสามารถที่จะผลิตโปสเตอร์ หรือผลิตเครื่องดื่มชนิดต่างๆได้ ผลลัพธ์ที่เกิดจากภายหลังการเรียนรู้ของผู้เรียน ดังจะปรากฏได้ดังภาพ และต่อไปคือ อย่างสืบเนื่อง ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ทางนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ขอขอบพระคุณค่ะ